ย่าเจ้าสิไปไส
ไปเบิ่งมันหมากทุเรียนสุกไป
หมากทุเรียน ติ ไปเบิ่งดู
หมากทุเรียน
หมากทุเรียนมีอันอีหยังก่อ หมากทุเรียนมีอัน <laughs> มีหยัง โอ้ ข้อยก็ลืม
มีหยัง
มียางติ นั่นบ่ มันพันธุ์นั่นบ่ มันพันธุ์ทุเรียนมียางบ่ ติดมือแหม
มันก็มียางตั๊วเนาะ ติ ทุเรียนแหม
เออ ไป ไป ไปยัง ไปเบิ่งดู
หนามบ่มีพร้อม
หนามบ่มี โอ้
ดีกะด้อพันธุ์นี่
พันธุ์นี้ดีกะด้อ ใส่ ใส่
พู้น มือบักใหญ่เลยบาดนี้ บ่ได้เอาเบิ่งโดนหลาย
โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ โอ้
หน่วยนี้ก็หมู่เลยหน่วยนี้
ปื๊ด ตาตี้เหรอตัวนี้ ตาตี้มันกึ่งอยู่
ดีดี
ว่ามันไม่สุกเหรอติพ่อใหญ่
ฮะ เดี๋ยว มันเคาะมาอยู่ มันเคาะมาอยู่
เออ สีก็คืออยู่เด้ หอมไป มันหอมมันจังสุกเด้
หอมอยู่ เบิ่งดูนี่ ดูนี่นี่
ฮะ ปาดโถ ไปเบิ่งดู
เฮ้ย ตัวนี้ดังดีดี
บ่ทันได้มีกลิ่นปานใด แต่ว่าปื๊ด ตาตี้ดีอีหลี
ใกล้แล้ว
ใกล้หยัง
ใกล้สุกแล้วนี่
ใกล้สุก ตัดได้ไป
ยัง เอาอีกจักหน่อยครับ มันสุกกะต้นก็แซ่บ บ่ต้องไปบ่มแหม หอมบ่ เริ่มหอมแล้วเด้
เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอม
ปล่อยมันสุกคาต้นก็แซ่บ
เออ ปาดโถ
ดีว่ะ
หน่วยใหญ่ให้ หนามก็บ่มี
เออ นี่ล่ะพันธุ์นี่ดี แต่ว่ามันมียางจักหน่อยบ่เป็นหยังดอกเนาะ
มันมียาง เอา ข้อยก็หัวเนาะ เออ มา
หัวหยัง
บักทุเรียนหนามน้อย ข้อยลืมข้าว ทุเรียนหนามน้อย แล้วก็มียางพร้อม โอ้ สวนเฮานี่เนาะ มันพอตัดแล้วติเนาะ
หอมหอม มันสุกคาต้น
สุกคาต้น
ถ้าตัดก็ตัดได้อยู่ ต้องไปบ่ม แต่ว่าสุกคาต้นแซ่บกว่า
อุ้ยบ่ บ่ เอาไว้แต่สุกคาต้นดีกว่า
เนี่ยค่อยแซ่บกว่า
มดแดงก็กัดข่อยเบิ่งดู โอ้ยเนาะ
นี่ล่ะ ไป เดี๋ยวเบิ่งดูๆ เอา
บ่ตัดแม่นบ่
บ่ มันสุกคาต้นก็แซ่บ
โอ้ย ฮ้อนแล้ว
ไป
ไปเอาละสั่น